สวัสดีครับ วันนี้นะครับอาน็อตจะมาเพาะ เมล็ดนะครับมาเพาะเมล็ด พริกนะครับ พริกขี้หนูนะครับ ในการเพาะเมล็ดนะครับ ที่ต้องทำนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย 1. กระถางดอกไม้ 2. น้ำ 3. ดินปลูกต้นไม้ 4. ถ้วย 5. พริกขี้หนู และต่อไปนะครับเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะครับ 1นะครับเราจะแช่เมล็ดก่อนนะครับเดี๋ยวอันเราจะใส่น้ำไปเลยนะครับ2เราก็จะแกะถุงเมล็ดแล้วก็ไปแช่น้ำกันเลยนะครับ และขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะเทเมล็ดไปเลยนะคะเนี่ยทุกคนเมล็ดเทไปลงไปในน้ำเลยนะคะ เราจะแช่ไว้ 4-6 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับหลังจากที่อาน็อตได้แช่เมล็ดแล้วนะครับเราก็จะมาใส่ดินเลยนะครับดินปลูกต้นไม้ครับ หลังจากที่อาน็อตได้ใส่ดินเสร็จแล้วนะครับและต่อไป เราก็จะมาปลูกกันเลยนะครับ ต่อไปเราก็มาเริ่มกันปลูกเลยนะคะ อันนี้ที่เมล็ดที่อาน็อตแช่ไว้นะครับเดี๋ยวอาน็อตจะ หยิบแล้วก็ใส่ในนี้กันเลยนะครับ แล้วก็อาน็อตก็จะแยกน้ำกับเมล็ด นะครับเดี๋ยวเราไปแยกกันเลยนะครับ โอเคครับ แล้วก็เราก็ใส่เมล็ดไปเลยนะครับ และอาน็อตก็จะใส่น้ำไปนิดนึงนะครับ อาน็อตก็จะใส่น้ำไปนิดนึงนะครับ และพอหลังจากนั้นเราก็เอาดิน ถมเลยนะครับ พอหลังจากปลูกเสร็จนะครับ ไปตั้งไว้ที่หน้าบ้านเลยนะครับ ต้องตากแดดทุกวันนะครับ รดน้ำเช้าและเย็นนะครับ อันนขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ